สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะ <laughs> เจอฟักทองอยู่อันหนึ่งฮะเลยมาใส่หัวเล่นนะฮะ อืม อ้าว มืด อืม ฮะ คือก็โดนแฮ็กไปก็ช่างมันนะ ก็อัดใหม่ได้นะฮะ อ่า แต่เดี๋ยวภาคนี้เราจะมาเริ่มสร้างใหม่กันนิดนึงนะฮะ แล้วสำหรับแบบที่ เอ่อ ที่เคยได้เล่นเอาไว้นะฮะ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ทางคำอธิบายด้านล่างประตู เอ้ย ด้านล่าง ทางด้านล่างนะฮะ ด้านล่าง description ทางด้านล่างนะครับ description นะฮะ เออ สัง เออ พอดีภาคนี้รีบนิดนึงนะฮะ สังเกตทางด้านนู้นนะฮะ เห็นอะไรสีเขียวๆไหมฮะ อันนั้นคือ sugar cane นะฮะ สำหรับใครที่ถามว่า เออ sugar cane นี่หาได้จากไหนฮะ ก็ต้องอาศัยดวงล้วนๆนะฮะ อู้ คือ sugar cane ก็ต้องอาศัยดวงล้วนๆอย่างเดียวนะฮะ sugar cane นะฮะ ก็ เออ แล้ววิธีปลูกของมันก็คือต้องอยู่ริมน้ำนะฮะ แล้วภาคนี้เราจะสร้างบ้านกันทางไหนดีฮะ เราจะอยู่ข้างบน เราจะสร้างบ้านด้วยไม้ หรือเราจะอยู่ในถ้ำดีครับ อ่า ไม่ ไม่ ไม่มีปีไม่มีคุยนะครับ ทำ wooden plank นะฮะ แล้วก็ crafting table นะ อันดับแรกนะฮะ เออ เราจะทำอะไรต่อไปดีวะ อ่ะ ก็หาที่ทำเลเหมาะๆนะฮะ ฮัลโหล ทำไมวัวมันเยอะจังวะเนี่ย สงสัยมันมาเวลคัมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะฮะ อ่า สำหรับ Minecraft ภาค หนึ่งจุดแปด นะ ก็เดี๋ยวใกล้มาแล้วฮะ Enderman ทั่วร่อนทั่วเมืองเต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่ หนึ่งจุดแปด นี่ไม่รู้ว่าไอคนสร้างเกมนี่เขาจะเอาจริงหรือเปล่านะ คือ ยังไงอะ คือไม่รู้ว่าเขาจะเอาจริงหรือเปล่า เพราะว่า Minecraft หนึ่งจุดแปด เนี่ยแบบมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะฮะ ตั้งแต่ไปตรงที่ล็อกอิน เอ้ย ไม่ใช่ตรงล็อกอิน ตรงหน้าแบบเลือกเข้าเกมนะว่าจะเล่นแบบไหนอะนะฮะ มันเปลี่ยนไปเยอะมากนะ ถ้าไม่เชื่อก็เดี๋ยวเออไปทาง description หรือคำอธิบายทางด้านล่างของวิดีโอนะฮะ จะโพสต์เอาไว้แล้วนะฮะ เป็นคลิปเออที่เจ้าของเกม Minecraft เขาโพสต์เอาไว้นะฮะ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะอัดในงานเยอรมันเกมเมอร์อะไรก็ไม่รู้อะฮะ เป็นเออแบบคล้ายๆงานเกี่ยวกับเกมอะนะฮะ อืม อ่ะ เก็บไม้ได้เยอะๆนะฮะ เอ้ย แกะนะฮะ อืม เดี๋ยวไปขโมยขนแกะสักสามอันนะ เพื่อไปทำเตียงนะฮะ แต่ว่าเราจะทำ torch อ่า แล้วก็อีกนิดนึงนะฮะ อ่า ไปวิธีทำ torch ก็คือต้องมีฐานใช่ไหมฮะ แล้วบางคนเขาถามเขาบอกว่าลิ้นลิ้นพันอีกแล้ว แต่เขาบอกว่าทำฐานไม่ได้นี่ก็งงนะว่ามันเผาไม่ได้ยังไงนะฮะ และอีกคำถามหนึ่งโคตรตะละฮิตเลยฮะ กระจกทำยังไงนะฮะ เอาแกะหายไปไหนวะ กระจกทำยังไง เอ๊ะ คำถามนี้มันยังไงวะเนี่ย อ่ะ แต่ตอนนี้ เอาแกะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยหายไปไหนแล้วล่ะ คือเขาถามว่า เออกระจกทำยังไงนะฮะ อืม ถามได้อีกแล้วนะฮะ ก็บอกให้เอาไปเผานะฮะ อ่า ได้มาก้อนหนึ่งอ่ะ เฮ้ยเย็บ ตกเลย อ่าวิธีตัดต้นไม้นะฮะ คือถ้าเราเหลือต้นตอไว้อ่ะก็ก็ดีนะ คือสำหรับถ้าต้นไม้ไหนสูงๆเงี้ยฮะ แล้วมันเลยอยู่บนยอดดอยสักหนึ่งหนึ่งบล็อกเงี้ยฮะ ก็สามารถขึ้นไปยืนได้ อ่า เสร็จแล้วเราก็ค่อยทุบ ออก งับ แค่นั้นนะฮะ มันยากอะไร เออสังเกตนะ ต้นไม้แถวโซนนี้จะเป็น อ่า แกะ คาดว่าน่าจะเป็นป่าดิบชื้นนะ เพราะว่าดูจากสีของหญ้านะ มันจะสีเขียวสดใสนะฮะ อ่า ตอนนี้เราได้ อืม ตอนนี้เราต้องการแค่ขนแกะอีกอันนึงนะฮะ แล้วเราก็จะสามารถทำเตียงได้นะฮะ เตียงก็ทำโดยขนแกะนะฮะ อ่า พอดีตอนนี้เราไม่มีไอออนสักกระแต้งเลยนะฮะ ก็ต้องทำอย่างนี้ไปก่อนนะฮะ อ่า ตอนนี้เที่ยงวันแล้วนะฮะ เราต้องเร่งรีบกันนิดนึงนะฮะ อ่า ตรงทางขวามือ ของหน้าจอก็จะเห็นมี sugar cane แล้วนะฮะ อ่า โนพัมแพม อ่า เราจะทำการสร้าง วันนี้อันวันนี้อาจจะหรูนิดนึงนะฮะ อาจจะหรูนิดนึง คือสร้างบ้านด้วย ไอเนี่ย อ่า สร้างบ้านด้วยไม้ อันนี้ก็อืม อืม อ่า เจอแล้วแกะอีกตัว วันนี้เป็นบุญคุณมากเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าทำ เจอแกะทั้งหมดสามตัวนะ เราก็สามารถเอาไปทำเตียงได้นะฮะ อ่าฮะ เจอแกะดำด้วย ถ้าไปทำ เออ ถ้าทำแกะแล้วคราวนี้เราก็สามารถทำเตียงได้นะ แล้วคราวนี้เราก็ไม่ต้องรอเสียเวลากลางคืนกับซอมบี้ skeleton creeper นะฮะ เสียเวลานะฮะ วันนี้เราจะมาเริ่มทำการสร้างบ้านณบัด now นะฮะ อ่า ปลูกป่าเสร็จแล้วเราก็ปลูกทดแทนด้วยนะฮะ ไม่งั้นป่าอาจจะหมดโลกนะฮะ อ่า เราจะสร้างบ้านตรง ตรง ตรงทรายกันดีไหมฮะ อืม อืม ดีไหม no ไม่มีเสียงตอบรับนะฮะ <laughs> ช่างมัน อ่า ดูจากสภาพไม้เราว่าไม่เหมาะที่จะ <laughs> ไม่เหมาะนะฮะ งั้นเราคงต้อง เหมือนเดิมนะฮะ สร้างบ้านในกระท่อมกระต๊อกไปนานะฮะ สร้างบ้านในถ้ำเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ วิธีนี้เป็นการสร้างบ้านที่ประหยัดที่สุดแล้วฮะ ค่อยๆขุดเข้าไปนะฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า แล้วปัญหาของเราก็จะมาเริ่มขึ้นตรงนี้ อ่า ที่มันเป็นหินเนี่ย ปัญหาเราก็จะมาเริ่มขึ้นที่ตรงนี้ว่า เออ เราจะขุดหินยังไงวะ นะฮะ อ่า อันดับแรกนะฮะ วาง crafting table ของเราไปก่อนนะฮะ เอิ่ม วับนะฮะ แล้วก็ ทำ wooden plank เยอะๆเลยช่วงแรกๆ plank อย่างเดียวฮะ แล้วคราวนี้มาวางเป็นแนวตรงเพื่อทำ stick นะฮะ แล้วคราวนี้ก็ แบบนี้นะฮะ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะ อันนี้ทำที่ขุดก่อนนะฮะ ที่ขุดหินนี่ต้องใช้ไม้ ทุกอย่างต้องเริ่มจากไม้ เอาไปได้สักสามก้อนก่อน หนึ่ง สอง สาม แล้วสังเกตดูอีกครั้งหนึ่งนะอ่าปั๊บวางเหมือนเมื่อกี้เลยแต่นี้เราใช้วางหินแทนแล้วก็จะได้นี่ที่ขุดหินซึ่งจะมีความเร็วมากกว่าเดิมนะฮะอ่าต่อไปเราต้อง วางโครงโครงบ้านให้มันมีความเป็นบ้านนิดนึง อ่าอันนี้ก็ เดี๋ยวจะทำประตูนะฮะประตูวิธีทำประตูก็อย่างนี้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 งี้อ่ะ อ่ะ รู้สึกว่าบ้านมันคล้ายๆเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยอ่าแต่ก็จะพยายามทำให้มันแปลก ไปมากกว่าเดิมนะฮะ อันดับแรกนะสังเกตว่าพอเราขุดมาได้สักระยะหนึ่งนะมันก็จะเริ่มมืดนะช่วงแรกๆนี้เราต้องสะสม cobblestone ให้ได้มากที่สุดนะ เพื่อไปทำเตานะถ้าเกิดใครที่หาถ่านไม่ได้จริงๆนะครับ เออ ถ้าใครหาถ่านไม่ได้จริงๆเนี่ย cobblestone ช่วยแลกกับไม้นี่มีประโยชน์มากนะเพราะว่าเราเอาเอาเหมือนในชีวิตจริงเนี่ยเราเอา ถ่านมาเผาเอาไม้มาเผาอะเราก็จะได้ถ่านใช่ไหมฮะ อ่ะตึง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  จริงๆก็อยากใช้ texture pack แบบสวยเล่นนะแต่มันกลัวแหลกนะฮะอ่าตอนนี้ข้างล่างข้างหลังของเราจะมืดนะสังเกตนะฮะต่อไปเรามีหินที่แปดก้อนนะฮะแล้วคราวนี้เราก็คราวนี้เราก็จะทำเตาเผาของเรานะครับปั๊บปั๊บปุ๊บนะฮะเตาเผาสามารถลอยฟ้าได้พิบนะฮะอ่าวิธีทำถ่านดูดีๆนะฮะ เอาไว้ข้างบนอันนึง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 หนึ่ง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  โอเค คราวนี้เราก็รอให้มันเผาเสร็จนะฮะ ก่อนแล้วเราก็จะมาทำ stick รอนะฮะ crafting table กับ crafting ตัวนี้เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นแค่สี่ช่องอันนี้จะเป็น สามช่องนะฮะคือสามคูณสามแต่ในตัวเราจะเป็นสองคูณสองเท่านั้นนะฮะ อ่าตอนนี้เราได้ฐานสองก้อนแล้วนะวิธีทำไฟก็คือ ถ่านไปข้างบนนะฮะ มาไว้ข้างล่างปั๊บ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 เราก็จะได้ torch มาแปดอันนะฮะ เอาบูชาไว้ในบ้านสักสองอันนะครับ ไว้ข้างในบ้านอีกต๊อบหน้าสว่างแล้ว สำหรับเอ่อ คลิปมันโดนแฮ็กไปแล้วก็ช่างมันนะก็อย่าไปสนใจมันนะฮะแต่ก็ตอนนี้ก็รู้สึกจะมีบางคนได้ทำการเซฟไฟล์ไว้ก็เดี๋ยวจะมาอัปโหลดทั้งใหม่ทั้งอันเก่าเลยฮะ อันใหม่ก็อ่ะ จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม นะจะมี Piston Update นะฮะแล้วก็ Trapdoor นะฮะแต่ ที่อัดเอาไว้ตอนนั้นจะเป็นเวอร์ชันเก่านิดนึงนะฮะ ตอนนี้ได้ฐานสามก้อน ชาร์ปแล้วไงต่อ อ่าแล้วคราวนี้เราก็ทำการขุดไปนิดขุดไปเลยฮะ ขุดได้เท่าไหร่ขุดไปเลยฮะ อ่าแล้วมาดูวิธีทำเตียงนิดนึงนะฮะเตียงก็คือใช้ wooden plank สามอัน ขนแกะสามอันนะครับ ภาพภาพ เตียงเราเป็นยังไงข้างล่างแข็ง ข้างบนนุ่ม นี่เบสของเราเตียงได้แล้ว เฮ้ยง่วงแต่นอนไม่ได้ เฮ้ย อ่ะ เอาแล้ว บะแล้ว บะบะโอบะบะ ข้างนอกเริ่มมืดแล้วแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ ทำให้ดีที่ ที่สุด ที่ขุดไม้ ที่ขุดไม้นี่ใช้มันพังๆไปทีละอันเลยนะฮะ อ่า แล้วนี่มาดูพัมกินตรงนี้นิดนึงนะฮะ ฟักทองนะฮะ ต้องวางกับพื้น นี่ มันจะธรรมดาธรรมดานะฮะ เอามาใส่หัวดะ ใส่หัวก็เท่านั้นอะ มองแล้วก็ไม่ค่อยจะเห็นนะฮะ ยกเว้นจะลงสกรีนใหม่นะฮะ แต่เราสามารถทำให้พัมกินของเราเนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นได้นะฮะ ก็คือ เคยเห็นฝรั่งหรือเปล่า ในช่วงฮาโลวีนนะ ที่มันฟักทองมันเรืองแสงอะฮะ ที่ว่าเขาชอบเอาหลอดไฟหรืออะไรไปใส่ในฟักทองอะฮะ อันนี้ก็ Minecraft ก็สามารถทำได้นะฮะ แค่เอา torch นะฮะ เขาเรียกว่า torch แล้วกันนะฮะ ถ้าภาษาไทยก็แปลว่าโคมไฟอะไรอย่างงี้มั้งฮะ ไม่ใช่ เออ ไม่รู้อะ เปิดดิกเอา เนี่ย เอานี่มาไว้ อันนี้มาไว้อันนึง นี่ ต้องวางงี้ หรืออย่างงี้ ไว้อย่างงี้ คราวนี้เราก็ได้แจ็คโอ อันไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ค่อยออก อ่านไม่ค่อยออก อ่า คราวนี้เราก็จะได้ พัมกิน เรืองแสง กระแดะต้องตั้งกับพื้น อ่า สว่าง เอาไปไว้ เอาไปตั้งไว้นอกบ้านดีกว่า เผื่อ creeper มันจะกลัว คราวนี้พอกลัวปึ๊บระเบิดหน้าบ้านเราเลยคราวนี้นะฮะ ช่างมัน <laughs> อย่าดีกว่า เออ ล้อเล่น เออ สำหรับ Minecraft หนึ่งจุดแปด นี่ Enderman ไม่อยากจะคิดเลย เพราะว่าในคลิปของฝรั่งนะ เขา Enderman เนี่ย มันมากับทุกที่เลยนะฮะ ทุกที่ทุกวันทุกเวลาทีวีช่องสามนะ ไม่ใช่ โอ๊ย คือมันจะอยู่ อยู่เหมือน เหมือนซอมบี้เกิดที่ไหนอย่างเงี้ย Enderman มันก็เกิดแบบนั้นนะฮะ คือเกิดในที่มืดนะ แล้วใน Minecraft หนึ่งจุดแปด นะฮะ มันสามารถปรับแสงในเกมได้อะ คือสมมติ อุ๊ย คือใน Minecraft หนึ่งจุด อ้าว อืม คือใน Minecraft หนึ่งจุดเจ็ด ที่เราใช้อยู่จนนับตอนเนี้ยฮะ คือมันจะไม่สามารถปรับแสงได้ใช่ไหมฮะ คือถ้ามืดก็คือต้องปักไฟ ถ้าไม่อยากมืดก็ปักไฟ งงปะ ฟังแล้วก็ไม่ได้กวนตีนอะไรนะฮะ อ่า คือถ้าไม่อยาก คือถ้าเป็นเวอร์ชันเนี้ย หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม อะ คือถ้าไม่อยากมืดก็ให้ปักไฟ แต่ <laughs> ถ้าเกิดไม่อยากมืดก็ปักไฟแค่นั้น พูดถูกปะเนี่ย ช่างมันนะ ช่างมัน ช่างมัน ยิ่งพูดเยอะยิ่งมึนนะ อ่ะ ตอนนี้ข้างนอกเรามืดแล้ว เราจะใช้ อ่า เครื่องสแกนสิ่งมีชีวิตนะฮะ อ่ะ แล้วบางคนงงอีก พี่ครับ เออ ไม่ทราบว่า เออ ไอ้ เอฟ สาม เนี่ยนะครับนะนะ มันใช้ยังไงฮะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าไหนมันเป็นซอมบี้ไหนมันเป็น ดูยังไงว่าซอมบี้อะไรมันอยู่ตรงไหนนะฮะ อันนี้ต้อง มองดีๆสักนิดหนึ่งนะ ข้างบน เห็นไหมครับ มันมีตัวเลขเห็นไหมครับ ท่านผู้ชม เห็นนะฮะ ตอนนี้เกิน สิบห้า นาทีหรือยังฮะเนี่ย อ่ะ งั้นเดี๋ยวพอสก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า เออ ในไหมครับ เอ้ย ในตอนนี้คือถ้าไม่มีคลิปอะไรเลย มันจะไม่สามารถ เอ่อ อัพคลิปเกิน สิบห้า นาทีได้ เพราะฉะนั้นขอพอสก่อนเท่านี้นะฮะ ตกใจหมดเลยโห้ยวัวเนี่ย อ่ะ สวัสดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ